สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วัน อาทิตย์ที่ 3 นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็อันนี้คลิปที่ 4 แล้วนะครับนะน่าจะปิดงานได้แล้วแหละนะครับ ก็จะเป็นคลิปลองงานอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือผมใส่เครื่องหลักใช้เครื่องหลักอยู่นะครับ เครื่องหลักตอนนี้ด้านเดี้ยงไปละ หัวอ่านเดี้ยงไปละ นะก็คือเปิดแผ่นอะไรไม่ยอมติดละ นะ เดี้ยงไปเลยต้อง เอาไปซ่อมแหละนะครับ แล้วน่าจะซ่อม ถ้าจะแวะไปสะพานเหล็กซ่อมอะไรก็คงจะเป็นวันอังคารนะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็น่าจะเป็นวันอังคารเนี่ยมันไม่ยอมเข้าเกมอะไรสักเกมมันก็จะค้างอยู่ตรงเนี้ย ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเปิด KKND ที่ลองกับเครื่องเบอร์2เครื่องสำรองแล้วติดนะ แผ่น KKND มาลองกับเครื่องเบอร์2ก็ติดเนี่ยแต่ตอนนี้เบอร์1เครื่องหลักไม่ติดละนะครับ แม้แต่แผ่นปั๊มก็ยังไม่ติดนะเนี่ย แผ่นปั๊ม เครื่องก็ไม่ติดละ โอ้ย ทำไมมันมีเส้นผมติดวะ เส้นเบลอเลย เขี่ยงวะเนี่ยเดี๋ยว เห็นไหม กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เนี่ยมันจะมีเส้นเนี่ย อยู่ดีก็ติด เนี่ยไม่ได้แผ่นปั๊มนะครับนะเนี่ยให้ดูมันก็ยังไม่ยอมติด เครื่องเดี้ยงไปแล้วต้องเดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมวันอังคาร นะแล้วเครื่องเบอร์2ก็บางครั้งก็จะมีอาการเหมือนกับไม่ยอมเข้าแผ่นไม่ยอมอ่านแผ่นแต่เครื่อง อาการเนี้ยมันเป็นอยู่แล้วนะเครื่องเนี้ยมันเป็นอยู่แล้ว เหมือนกับชิปมันเริ่มน่าจะชิป วงจรชิปน่าจะเริ่มเสื่อมเริ่มไม่ดีอ่ะนะ บางครั้งมันไม่ยอมเข้าแผ่นให้นะเหมือนกับวงจรชิปมันไม่ยอมทำงาน นะเครื่องมือสอง ขนาดวันก่อนนู้นเอาไปซ่อมสาเสียตังค์100มั้ง ไปซ่อมมาทีนึงอะก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนี่ยไม่ยอมเข้าแผ่นนะ เดี้ยงไปเลยเนี่ยแผ่นหมุนเนี่ยตะกี้นะแต่ไม่ยอมเข้าให้ ต้องส่งเอาไปซ่อมอีก นะ ก็เดี๋ยว ต้องใช้เบอร์2ลองให้แหละนะครับ แก้ไงก็แก้ไม่ผ่านก็ต้องสรุปจบที่คลิปนี้แหละ ใส่ไม่เข้าอีกเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังแล้วกัน เปลี่ยนเครื่องลองไปก่อน ก็ใช้เครื่องมือสองลองไปก่อนแหละ ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ ต้องเบอร์หลักเสีย จริงๆผมมีเครื่องที่จะรอขายอยู่นะ ที่ไม่ได้หยิบมาด้วย ลืมคิด มันมีเครื่องหนึ่งเครื่องที่3อยู่ อ่ะนะอันเนี้ยเนี่ย KKND ที่เปิดลองในคลิปที่แล้วกับเครื่องนี้ติดอยู่ ก็เครื่องนี้ก็ไปทำความสะอาดใหม่มารอบนึง นะ แล้วก็เช็คเครื่องดูนะ บางครั้งมันมีอาการไม่ยอมเข้าแผ่นให้ นะเครื่องนี้มันก็ค่อนข้างดื้ออยู่ ผมใส่ไปเอาเครื่องที่3มาลองก่อนดีกว่ามั้ง แล้วเครื่องที่1ไป ส่งซ่อมวันอังคาร น่าจะ work อยู่ เนี่ยเครื่องนี้มันก็มีอาการไม่ยอมเข้าแผ่นให้ นะ เข้าแผ่นยากบางครั้งที่บอก เนี่ยอันนี้ไม่ยอมอ่านไม่ยอมหมุนเลย เนี่ยมันจะเป็นบางครั้งอย่างเงี้ยมันจะไม่ยอมหมุนเข้าแผ่น ไอ้เครื่องนี้ ผมไปเอาเครื่องที่3มาดีกว่า เดี๋ยวส่งเครื่องที่1ไปซ่อม เนี่ย KKND ได้แล้วนะนี่เข้าแล้ว อ่านแผ่นมันก็เข้าแล้ว แล้วก็ LA เนาะลองใหม่หมดเลย LA ผมก็เช็ดสะอาดแล้วแหละ โอเค <laughs> เช็ดสะอาดแล้ว แล้วก็เครื่องนี้มันบางทีมันจะมีปัญหามัน ไอแผงวงจรไฟเข้าอ่ะมันจะช็อตนะครับพอช็อตเสร็จมันจะ reset เหมือนกับ reset ตัวเองอ่ะนะครับ เข้า ปกตินึง เครื่องเดี้ยงไปเลยอยู่ดีๆหัวอ่านน็อกเดี้ยงไปเลย หรือผมทำความสะอาดแล้วไม่ดีวะตะกี้ไปเช็ดแอลกอฮอล์แล้วไม่รอให้แห้งแล้วทีนี้ไป เปิดเครื่องแล้วที่บอกพอแสงเลเซอร์มันยิงแล้วมันกลายเป็นเสียไปเลยยิงเสียไปเลย อ่ะไม่ยอมเข้าไปเอาเครื่องที่3มาเทสดีกว่า เครื่องนี้ก็เดี้ยง โอ้ เครื่องนี้เปิดติดนะแต่มันไม่ยอมอ้าวไม่ยอมหมุนเฉยเลย <coughs> เนี่ยมันชอบมีอาการเนี่ยอยู่ดีๆไม่ยอมหมุนแผ่นหัวอ่าน คราวที่เราก็แก้แล้วนะ มันก็เป็นอีก แก้ไม่หายขาด <coughs> น่าจะต้องเปลี่ยนหัวอ่านใหม่ไปเลยอ่ะหาย จูน <coughs> ใหม่แล้วอะไรมันไม่หาย <coughs> น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ ได้ปะ <coughs> เดี๋ยวไปเอาเครื่องที่3มาดีกว่ามั้ง แต่เครื่องนั้นเก็บไว้ไม่ได้เคยแตะเลย <laughs> ไม่ได้ลองนานเลยอะ อยากจะขายไม่ได้ขายตอนนั้นก็ทำเครื่องจูนอะไรเครื่องไว้ดีแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ขายสักที ไม่ยอมอ่านเหมือนกันบ้าง ไม่ยอมหมุนอีกแล้วเครื่อง เนี่ยมันชอบอยู่อย่างนี้ไม่ยอมหมุนแผ่นเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย รอบที่แล้วแก้มา ก็อ่านนะหมุนอยู่นะสักพักหนึ่งก็กลับมาเป็นอาการเดิมอีกไง แต่ถ้ามันหมุนแผ่นมันก็จะเข้าได้เล่นได้ปกติ เข้าไหมหมุนไหม ถ้ามันหมุนมันก็จะเข้าแผ่นให้ <coughs> มันชอบไม่หมุนนะดิเครื่อง นี่รอบนี้หมุนนี่หว่า ไม่ยอมเข้าอ่ะ เสียเวลา <laughs> กับไอ้เนี่ยแหละ เครื่อง แล้ว น่าจะหมุนแล้วนะรอบนี้ ไม่น่าอยู่ดีๆค้างอีกนะ สงสัยต้องเอาไปทำสองเครื่องเลย นี้ก็ต้องไปทำใหม่ แต่มันเราทำเครื่องไปทำคิดหา ตั้ง ไม่ เขา มันอย่างเงี้ย มันก็เข้าได้ที่ แต่บางครั้งเนี่ยมันหยุดหมุนอ่านแผ่นไม่ยอมอ่านแผ่นเฉยเลย เครื่อง เนี่ยนี่อ่านน่าจะอ่านแล้วแหละ เดี๋ยวลอง ลิเวอร์พูลอีกทีแล้วกันเนี่ย นะดูว่ามันเข้าได้นะ เครื่องนี้ครับที่บอกมันต้องเปิดเครื่องสักพักหนึ่งให้มัน warm เครื่องแรกๆเปิดเครื่องมามันจะมีปัญหาไม่ยอมเข้าแผ่น นะเลยที่บอกอ่านแผ่นไปอยู่ดีๆก็หยุดหมุนค้างไม่ยอมอ่านแผ่นซะงั้น นะ แต่พอเปิดเครื่องไปสักพักมันจะหายเนี่ยแล้วเวลาไปซ่อมช่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับพอเวลาลองเครื่องไปก็พอมัน warm ได้ที่มันก็จะเล่นได้ปกติช่างก็บอกเฮ้ยมันไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรเลย แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะซ่อมยังไงแก้ยังไงเขาก็ไม่ซ่อมให้อะไรให้ นะเขาก็ได้แค่ทำความสะอาดเครื่อง เนี่ยนี่อ่านปกติแล้วนะเข้าได้ เนาะ KKND เราผมลองหลายรอบแล้วมันก็ติดนะมันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ KKND เนี่ยนะเพราะรอบในคลิปที่3ในคลิปที่2อะไรก็มีลองให้มันก็ติดหมดเลยนะ ตัวนั้นดูแล้ว ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันเป็นปัญหาที่แผ่นก็ไม่มีแน่นอนนะ ถ้าหมายถึงว่าตอนนี้กำลังปัญหามันมีอยู่ไงก็ผมกำลังกันดูอยู่ว่ามันเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่แผ่นนะแต่เท่าที่ดูมาเนี่ยมันน่าจะเป็นที่เครื่องไงเพราะเครื่องนี้ก็น็อกไปเลยนะ เปิดแผ่นอะไรก็ไม่ยอมเข้าเลยเครื่องนี้ก็เนี่ยนะเปิดแรกๆมามันก็ไม่ยอมเข้าตอนที่คลิปที่3นะที่เปลี่ยนเครื่องลองมันก็ไม่ยอมเข้านะ คลิปที่4อันนี้ก็เนี่ย เปิดมาก็ นะ ไม่ยอมเข้าแต่เปิดสักพักหนึ่งมันก็เข้าแล้วนะ เข้าให้แล้วเนี่ย น่าจะโอเคแล้วแหละตอนนี้เครื่องน่าจะได้ที่แล้ว แต่มันจะมีปัญหา reset เองอีกนะเปิดมาอยู่ดีๆจุ๊บมันจะ reset ตัวเองแล้วไปเริ่มใหม่ก็คือมาเริ่มหน้าเนี้ยใหม่ <laughs> บางทีกำลังเข้าเกมอยู่เล่นเกมอยู่มันจะ reset ปุ๊บ แต่ถ้าเครื่องนี้ผ่านหมดก็ยังไม่เอาเครื่องที่3มาแล้วกัน นะ อยากจะขายอยู่แต่ผมก็ใจหนึ่งก็อยากจะเก็บไว้สำรองอ่ะนะเวลาเครื่องมันมีปัญหาอะไรจริงๆก็ สำรองใช้ไปก่อนเนี่ยตอนนี้มันเข้าแล้วเนี่ย เครื่องเข้าปกติแล้ว นะ โอเคแล้วแหละนะ อันนี้แผ่นหนึ่งนะ เนี่ยตอนนี้เข้าปกติแล้ว น่าจะวอร์มได้ที่แล้ว นะ รอ โอเคแล้วแหละเครื่อง ทำคลิปลองแผ่นมันก็ต้อง เนี่ยมันก็ต้องลำบากตรงเนี้ยตรงที่ว่าผมต้องเอาเครื่องที่มันดีๆมาลองให้ลูกค้าไงให้เวลาเราลองแผ่นแล้วมันลื่นๆเปิดปกติคือถ้าเครื่องไม่ดี มันมาเปิดลองมันก็จะเปิดลองไม่สำเร็จเนาะมันก็ลำบากตรงเนี้ยนะครับนะ เนี่ยแล้วบางทีที่บอกลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ย ทำไมเครื่องผมไม่ทำไมมันอ่านแผ่นผ่านทุกแผ่นเลยหมายถึงว่าตอนที่เครื่องมันยังสภาพดีๆอยู่นะก็อย่างที่บอกมันก็จะได้อ่านผ่านทุกแผ่นไงแล้วก็เห็นมันลื่นๆทุกแผ่นนะครับแสดงว่าแผ่นมันไม่ได้มีปัญหานะแล้วก็เครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ตอนนี้มันอยู่ในตกอยู่ในสภาพเครื่องผมมีปัญหานะ เนี่ยแต่ตอนนี้เครื่องนี้น่าจะเคลียร์แล้วตอนนี้ได้ทีแล้วเนี่ยมันติดทุกแผ่นแล้ว นะแล้วก็อ่านเนี่ยไตเติ้ลอะไรก็ ลื่นๆหาย เนี่ย เนาะ เนี่ยเนาะ ก็เหลือเครื่องนู้นแต่เครื่องนู้นไม่ยอมติดอ่ะลองใหม่อีกรอบนึงก็ไม่ยอมติดก็สงสัยต้องไป ซ่อมแหละ เอาไปซ่อมใหม่ มันไม่ได้ซ่อมนานแล้วด้วยเครื่องนี้ ครั้งที่แล้วผมเอาเบอร์2ไปซ่อมอย่างเดียว แต่ตอนนี้น่าจะน็อกไปแล้วแหละ
A bizarre incident occurred.
นะ ไม่ยอมติดเลย อ่ะ มาถึงไอ้ตัวนี้ มันต้องเปิดลองวอร์มสักพักจริงๆเครื่องนี้ พอได้ที่แล้วก็ติดหมดละ เนี่ยเราต้องรู้สภาพเครื่องด้วยไงมันมีปัญหาพวกนี้อยู่ <laughs> อย่างเครื่องนี้ที่บอกเนี่ยตอนแรกๆเนี่ย ใส่แผ่นไปเห็นนะ ค้างนิ่งค้างพอเปิดฝาดูเอามันแผ่นมันไม่หมุนเครื่องมันไม่หมุนแผ่นมันก็ค้างสิมันก็ไม่อ่านต่อ นะเนี่ยแต่พอสักพักหนึ่งมันได้ที่มันก็หมุนอ่านแผ่นได้ทุกแผ่นละ นะ เนี่ยเข้าได้ทุกแผ่นละ เนี่ยแล้วไปซ่อมก็ซ่อมยากนะครั้งแต่ครั้งที่แล้วผมก็อุตส่าห์ไปซ่อมอยู่ นะมันก็ไม่หายเนี่ย กลับมาก็มันเป็นเหมือนเดิมอีก ทิ้งแต่อย่างว่ากลับมาแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เครื่องนี้ลอง ผมก็ใช้เครื่องหลักเบอร์หนึ่งลองอยู่ เนาะเนี่ยผมจะมีติดสติกเกอร์ไว้ว่าเครื่องเบอร์หนึ่งไอ้นี่ก็เครื่องเบอร์สอง เนาะ นะเนี่ยติดนะ หัวอ่านไม่ค่อยลื่นว่ะเห็นไหม ตะกี้ที่ลองเครื่องเบอร์หนึ่งก่อนจะน็อกที่ลอง ตรงนี้ยังเลื่อนอยู่เลย อันนี้เครื่องนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่มันกระตุกนิดนึงนะหัวอ่านนิดนึง แต่เครื่องนู้นลองลื่นเลย อ่ะ ลองเข้าเกมดูนิดนึงแล้วกัน ครั้งที่แล้วเครื่องนู้นมันไปน็อกตรงไตเติ้ลที่สองนะ แล้วก็เสียไปเลย <laughs> วาน จะบอก อ้าวมาแล้วมาแล้ว รอ ลองกลับไปเทสเครื่องที่หนึ่งอีกรอบนึง <laughs> ดูว่ามันฟื้นไหม สะดุดสะดุด หรือผมไปเอาเครื่องที่3มาด้วยนะ ต้องพอทิ้งไว้มันกลับลื่นแล้วเนี่ย <laughs> ลื่นแล้วเลยตะกี้พอมันจะต้นมันสะดุดสะดุดหน่อยๆนิดๆแต่พอเปิดไปนั้นเนี่ยมันก็ลื่นแล้ว แต่ผมว่าเครื่องที่หนึ่งเดี้ยงไปแล้วแหละทำยังไงก็ไม่ติดแล้ว ไม่น่าเข้าได้แล้ว ต้องไปซ่อมอย่างเดียว เดี๋ยวลองเครื่องประสานหน่อยดูก็ดี เอ้ยยังดีนะหงายลงมาไม่คว่ำแปะลงมาเอาแต่มือไปจับ ตอนที่มันดันไม่ให้มันหงายเนี่ยมันไปเลอะเนี่ย มันไปเลอะอยู่ตรงนี้ เลอะอีกโอ้ เดี๋ยวเช็ดอีก ลองแผ่นอื่นมาก่อนแล้วกันเครื่อง เนี่ย ดูว่ามันติดไหม เช็ดแล้วเดี๋ยวก่อน ไม่ยอมติดเหมือนเดิมเครื่องนี้เดี้ยงไปแล้วนะ หายยัง หายแล้ว เนี่ยมันก็ค้างหน้าเนี้ยไม่ยอมเข้าเนี่ย เดี้ยงมาเลยเครื่อง โอเคอันนี้ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่อง ที่3มา เก็บไว้ไม่ได้ขายสักทีนะ แต่ตอนนั้นเคยบอกไว้อยู่ว่า ถ้าใครเอาอยากจะได้จริงๆให้ทักมาอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครทักนะก็เลยปล่อยไว้ เนี่ย กล่องสมบัติผม เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน เก็บ ค่อยเอาเครื่อง ไม่ตั้งไม่ได้มันล้มยัง มันจะเป็นเครื่องพอนะ เครื่องพอก็ดีอย่างที่ว่าที่บอกชิปมันออโซนแล้วก็ เล่นได้ทุกแผ่น นะ ทำไว้เครื่องไว้ตั้งแต่ปี65นี่ ประกันยังแปะไว้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้แกะ ลองดู